ใช่ไหม
ใช่
โอ้โหนี่นะครับ
ต้องถือไว้เหรอ
เดี๋ยวผมขออนุญาตถือแป๊บเดียวนะครับพี่อายุเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบแล้วนะครับนี่คือเพิ่งทำ facelock เสร็จไปเมื่อวาน
ใช่ ใช่
แล้วก็ทำตาเสร็จเมื่อกี้
ใช่
ครับอันนี้จะกรีดยาวหน่อยนะครับใครที่ดูอยู่นะครับก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ อันนี้คือตอนแรกคุณพี่เนี่ยกังวลตรงไหนของตรงหน้าครับเดี๋ยวอธิบายให้นิดนึงครับ
มันตรงนี้แล้วนั่นเอง ตรงตรงเนี้ยตรง ร่องน้ำหมากอะไรเนี่ย
มันหย่อนเยอะ
ใช่ ตรงนี้ ใต้ตานิดนึง
ใต้ตานี่ เยอะเลย ทั้งหน้าในวัยเจ็ดสิบ
อืม
รู้สึกว่าแบบไม่เราไม่มั่นใจใช่ไหมครับ
อืม
เห็นหน้าตัวเองตอนตอนนี้แล้วเป็นไง
เห็นตอนนี้มันยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ไม่หมายถึงตอนนี้ตอนเนี้ยรูปเนี้ย
อ๋อ
รู้สึกว่าแก่ไหม
ก็แก่
ดูแก่นะครับ
ก็แก่น่ะ
ก็พอทำใหม่แล้วก็โอเคขึ้นเนาะอ่ะเดี๋ยวรบกวนถือรูปถือรูปหน่อยเพราะว่าทำเสร็จตาจะบวมหน่อย
<laughs> ใช่ตาบวมยังไม่
อ่า ตาบวมเพราะว่าให้ดูหลังทำทันทีนะครับ ยังบวมอยู่นะเพราะว่าทำหลายอย่างด้วย ทำดึงหน้า facelock ด้วยแล้วก็ทำตาด้วยนะครับนี่
ใช่
ให้ดูนะครับ พี่ถือถือถือตรงๆนะนี่นะครับ อ่าเห็นบอกว่าต้องรีบไปแล้ว ใช่ไหม
ไม่เป็นไรอะถ่ายไปเถอะ
<laughs>
รถเขารอรถที่นี่แหละ
รถที่นี่เขารอเนาะ
อืม
อ๋อครับเจ้าหน้าที่คนขับรถไปรอนะครับอันนี้คือเรียกว่ายังไม่เข้าที่เท่าไหร่
ใช่
เดี๋ยวรอเข้าที่เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะ
เพิ่งตื่นมาเนี่ย
เพิ่งตื่นเลย
ใช่เพิ่งเขาฉีดยา
โอ้โห ฉีดยาให้
หลบไป
เพิ่งตื่นนะครับ
เออ
อืม
ปือปืออยู่เนี่ย
<laughs> หลับเราหลับไปนานไหมครับ
นานก็เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงนะ นี่นะครับ <laughs> ให้ดูนะครับก็โหการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้านะครับ นี่ก็คือหลังทำทันทีนะครับอ่ะพี่ขอบคุณมากพี่
เสร็จแล้วเหรอ
เกรงใจ เรียบร้อยเรียบร้อย
ไหนดูนี่
<laughs> เดี๋ยวไปดูไปดูที่บ้านดูที่บ้าน
เสร็จแล้ว อ๋อค่อยไปดูนะ
อ่าขอบคุณมากพี่อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูรถรถส่งนะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณ
มีรถที่นี่มีรถไปส่งนะ
มี
พี่อยู่แถวไหนครับ
ไปส่งโรงแรมเดี๋ยวนี้นอนโรงแรม
อ๋อนอนโรงแรมนะครับ
ไม่ได้ขับรถจอดอยู่
ครับผม
จอด
นี่นะครับอายุเจ็ดสิบปีนะครับเดินกลับได้เลยนะครับ
จับได้นี่ใส่รองเท้าไปวิ่ง
โอ้โหทำเสร็จแล้วก็ อาจจะบวมนิดนึงนะครับ
มันไม่ไกลไงแค่นี้เอง เขาก็ต้องติดตาม เพราะเขาก็ต้องไปส่งคนนี้ ส่งขับรถ
ไปส่งที่ไหน
ไม่ส่งเราก่อนแล้วเขาก็ไปเลย
อ๋อ
ไปพี่ไป พี่โยเสร็จแล้วพี่ พี่ต้องส่งเคสนี้ก่อนเลย ครับ นี่ก็คือมีบริการรถรับส่งสำหรับคนที่มาพักที่โรงแรมนะครับ อย่างกับคุณอาอาม่าเมื่อกี้เรียกว่าอาม่าได้เลยครับ อายุเจ็ดสิบนะครับ ก็กลับบ้านได้นะครับ มีรถรับส่งแล้วก็เดินได้ปกตินะครับ นี่คือเพิ่งเสร็จนะครับ พอดีพอดีมีมีหลายเคสที่ต้องส่งครับ ตอนคืนนี้ยังมีผ่าตัดอยู่นะครับ ก็ขออนุญาต ถ่ายไม่นานครับ เกรงใจคนอายุเจ็ดสิบแล้วต้องมาถ่ายรีวิว นี่นะกำลังเดินทางกันนะครับ ก็จะมีบริการรถนะครับ รับส่งนะครับ สำหรับใครที่ต้องการรถนะครับ อ่าเดี๋ยวให้มาดูสถานที่นะครับ ก็คลินิกอยู่ที่อ่าแถวคลองสานนะครับ ใครที่อยากมาก็มาได้เลยนะครับ หรือใครที่อยากให้ใครคนที่บ้านมารับนะครับ ก็มารับได้นะครับ หลังทำทันทีก็จะมีติดถนนใหญ่ครับ นี่ครับ ถนนเจริญนครนะครับ เขตคลองสานนะครับ อ่า เดี๋ยวรอคุณพี่เขากลับบ้านนะครับ กลับโรงแรมกลับโรงแรมครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่งทำเสร็จจริง ๆ แล้วก็กำลังกลับจริง ๆ นะครับ แล้วก็มีรถ มารับส่งนะครับผม ก็ย้อนวัยไปหลายปีเลยนะครับ
ก็พอพอกลับแล้วหมอเขาบอกว่ามันไม่เท่ากันแล้ว
นี่นะครับ ก็คือเดินเดินได้นะครับ ใช้ชีวิตได้ปกติทำ facelock ไปเมื่อวานนะครับ อีกวันหนึ่งก็ไม่ต้องนอนพักฟื้นเลย
ค่ะ
แล้วก็มาทำตาต่อเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวรอหายบวมหายอะไรก่อนแล้วค่อยมาดูกันเนาะ
นี่วิดีโอเหรอคะ
ไลฟ์ไลฟ์สดไลฟ์สด
ใช่ไลฟ์ไลฟ์สด
ก็คือแข็งแรงมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ
แข็งแรงนะพี่เนาะ
เท่าไหร่อะอายุ
เจ็ดสิบเขาบอกมาแล้ว แข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็ทำไปสองอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอรถมารอรถมา จริงๆรถรถเป็นเป็นเป็นเรียกรถมาแล้วเดี๋ยวรอด้านหน้า
ค่ะ
ครับผม พี่บอกเขาแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว
บอกแล้วนะครับผมโอเค ก็ยังมีเคสจริง ๆ นะครับ วันนี้ดึกดื่นนะครับ เที่ยงคืน เที่ยงคืนครึ่งครับ ก็มีเคสจริง ๆ มานะครับ
อ๋อ
ยังยังไม่เลิกกันนะครับ
เออ
อ่านี่รถมาแล้วครับ ก็ใครที่มาพักผ่อนนะครับ
ค่ะ
มามาเที่ยวนะครับ แล้วก็ต้องการอ่ามีรถรับส่งก็มีนะครับ
ค่ะ
เอาแม่
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า ขอบคุณครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวพี่นั่งหน้าไหม นะโอเคครับสักครู่สักครู่ครับ
อ่านี่นะ
คนละทางเหรอ ก็หลงไงพวงมาลัยมันใหญ่
<laughs> ก็พี่คนเมื่อกี้มาจากอเมริกาขึ้นผิดฝั่งครับ เพราะว่าอยู่ที่อเมริกาเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ <laughs> ก็มีบริการรับส่งไปพักที่โรงแรมนะครับ ของเราคอนเซปต์เราจะไม่ต้องนอนโรงพยาบาลนะครับ ใครทำเสร็จจะต้องเนี่ย มีกรุ๊ปมีกรุ๊ปทัวร์เหมือนแบบกรุ๊ปทัวร์เล็กๆเงี้ยมาทำสวยกันแล้วก็ มีรถรับส่งนะครับ ก็ตอนนี้ก็เมืองไทยเนี่ย ดูเวลาครับ ก็ดึกแล้วนะครับ เรียกว่าเช้ามาอีกวันแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ เราให้ดูหลังทำทันทีแล้วก็บริการจริง ๆ ของเราเลยนะครับ ว่าทำเสร็จแล้วแล้วก็มีรถให้นะครับ แล้วก็พาไปนอนโรงแรม บางคน แนะนำว่าให้ทางทีมงานเราจองโรงแรมให้ก็จะจะดีกว่านะครับ เพื่อที่จะความสะดวกของท่านลูกค้าเองนะครับ ในการเดินทางนะครับ ผมไหนมีคนบอกไม่เจ็บปวดเลยค่ะทำมาเดือน เดือนกว่าแล้วนะครับ บริการห้าดาวนะครับโอ้โหขอบคุณมากนะครับ ที่มา ติดตามกันนะครับ และนี่คือรถไฟฟ้านะครับ ใครที่บางคนบอกว่าก็บ้านอยู่กรุงเทพแล้วแบบว่าอยากจะไม่อยากนั่ง รถอะไรมาก็มีรถไฟฟ้าผ่านนะครับ นี่คือรางรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ถนนตอนนี้ก็คือโล่งมากเลยครับเนี่ย ใครที่บอกว่าอ๋อดึกดื่นแล้วก็ออกมารับเดี๋ยวลำบากออกมารับอ่า คุณพ่อคุณแม่ที่มาทำหรือแบบว่ามารับแฟนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ สมมติคุณเลิกดึกเนี่ยตอนนี้รถไม่มีเลยครับรถโล่ง กลับบ้านวิ่งพระรามสองบางคนอีกแป๊บเดียวนะครับเนี่ยรถคลินิกไปแล้วครับไปนู่นแล้วครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ